สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนมาพอกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมเด้อจ้ามือนี่สาวพิกุลจะพามาเก็บเห็ดนางลมประเทศอังกฤษพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นคักของอยู่ว้ายไปมาค่ะมาเก็บกันเลยเบาๆหลายใหญ่ห่างจวดจัดฟาดบึ้ม
อ่ะ ระวังบักตำแยเด้อระวังบักตำแย
<laughs> ตัดจังไหนตัดขา
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ป้า ดพี่น้องค่ะเมืองค่ะเมือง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 คนกับเห็ดอันไหนงามกว่ากันจ้ะวะ
บักตำแยมันสิแอละแนเด้อเธอนี่นี่บักตำแย
เอออัน อันนี้คือหมากตำแยเด้อค่ะ หรือว่าหมามุ้ยเนาะค่ะ เอาเพิ่นออกก่อนเอามาเรามาจัดการจวดจัดฟาดบึ้ม
อ่ะ เอาเอาเอาลึกๆเงาเงาเลยค่ะ show off สิคะ พามาวันนี้เธอจะต้อง show off ปาด
เอาไหม เพิ่นน่ะ
อ่ะปาดดูปาดดู
ป้าดพี่น้องจ้าเห็ด
เห็ดกับหน้าเธอใหญ่พอๆกันเลย
<laughs> เห็ดนะจ๊ะนี่เห็ดนางลมหรือว่าเห็ดนางฟ้านั่นเองเนาะค่ะพี่น้องคะ
อ่าดูสินะ
เดี๋ยวสาวพิกุลจะตัดให้ดูอีกเด้อค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเด้อจ้านี่พี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกในชีวิตว่าสั่นค่ะ
โอ้ยพุ่นนะ
ปาดเพิ่นคือตัดเป็นเถอะวะ
พุ่นนะ เอาเขาตัดแบบใดคะ
กะกะตัดจังสั่นแล้วกะตัดจังเธอตัดทันแล้วอืม
จังซี่นี่นะ นั่นน่ะ
อืมแล้วเบิ่งดูดับเป็นกลวยเป็นกลวยเป็นช่อเป็นช่อ เออ โอเคโอเค
จ้าเดี๋ยวสาวพิกุลขออนุญาตไปเก็บเห็ดกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเมืองจ้า
เบิงเบิงผู้ลังคนส่องดูค่ะส่องคักส่องแน่
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะพี่ทีน่าค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
บ่มี นั่นเห็นบ่ มองนี่บ่มีได้เลย
เออบ่มีก็เดี๋ยวมันก็เกิด มันก็ออก
มาจ้ะ ทั้งที่ท่านไม่ออกว่าทั้งเทิงค่ะ
ก็ท่านไม่เห็น แต่ว่าสิออกอยู่
ที่ออกมันท่านไม่เกิดโพดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าในกำเนินที่หน้าที่หน้า
พี่น้องจ้านี่เห็ดนางฟ้าทั้งหมดเด้อค่ะที่ว่าสาวพิกุลเก็บกับพี่ทีน่าเนาะจ้ะ เมืองค่ะได้หลายคักหลายแน่พี่น้องป๊าด สุดยอดเลยค่ะ มีแต่งามๆโอ้ยจะเป็นงามคักงามแน่
มูลอาญะ
เออ มุนอายะเมยะกับที่นามาก็ได้สามดอก ขี่เก้าเขา อามีหมออามีหมองเก็บอีกว่าในอัน
มี
เอออะจะถ่ายให้ อยู่เอากล้องอยู่มาไหม หรือยังไงเอากเปิดบังดูพี่กุลมาทามันพ่อ
พี่ทีน่ามาไป
เอ้าอีหยังไว้
ป๊าด
อ้าแม่นอีหลีแม่
มาล่ามาล่าเลยโอ้ย
โอ้ยไม่ยายามาเบิ่งอันนี้ไม่ยายา
ป้า
ป๊าด
บานเพอเวอร์บักพ่อโว
บ้านเพิ่ม พอด่ะ
ปาด
ป๊าด
สะออนสะออนสะออน
เดี๋ยวเอามีดมาตัดเอามีดมาตัด
เอามีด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 เธอไปค่อยๆตัด เออ โอ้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 
โอ้พ่ออีเม
ตายตายตายอีแม่ก่อนคำ เออเออเออเอาเอา ปาด
<laughs> เป็นจังไดสุดยอดเลยเนาะ อุ้ยงามคักงามแน่
โอ้ค่ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เมืองจ่าพี่น้อง
อ่ะเราเบิงดูล่ะเราเบิงดู
ป้าดงามคักเนาะพี่ที่น่า
เอ้ยมันอีหยังของเธอกระดอกกระเดียแท้เธอคือหมานแท้มันน่ะเธอคือหมานแท้พี่บ่เห็นเด้อน่ะ
แมนยังว่า นี่ล่ะพี่ที่น่าค้นหมานเป็นแบบนี้แหละค่ะ
โอ้หน้าตาเป็นแบบนี้ติคะ
คุณนะ ค่ะค่ะค่ะ
พามากระหมานโลดโอ้ยหาแดกดาก
แมนจ้ะ เอาไป
โอเคค่ะ
พี่ตาม
หลังจากที่เราเก็บเห็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะ เราก็จะมาเก็บใส่ตะกร้าเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าครั้งแรกในชีวิตสาวพิกุลตัดเห็ดนางรมโอ้ยม่วนคักม่วนแน่จ้ะแต่ว่าก็ได้ไปรื้อหญ้าเนาะค่ะกว่าจะได้เก็บขนาดนี้เนาะจ้ะเพราะว่าหญ้าเพิ่นทับถมไว้เนาะค่ะ อันนี้คือเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางรมประเทศอังกฤษเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามีแต่ดอกงามๆเนาะค่ะ สาวพิกุลก็จะจัดการเอามาต้มยำใส่อัน ไข่ปลาเนาะค่ะโอ้ยคือสิแซ่บหลายมีแต่อ่อนๆจั่งซี้ครั้งแรกที่จะกินเห็ดนางรมเดี๋ยวสาวพิกุลสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อจ้าว่ามันสิแซ่บปานใดพู้นน่ะเบิ่งค่ะโอ้ยสะออนคักสะออนแน่น้องหมาก็ยืนเบิ่งเด้อจ้ายืนเบิ่งโอ้ยนี่ว่าคืออิหยังน้อว่าติน้องหมาว่าโอ้ยม่วนหลายพี่น้องจ้านี่แหละคือความสุขเนาะค่ะเฮ็ดแนวใดมีความสุขก็เฮ็ดแนวนั้นแหละเด้อจ้าความสุขสาวพิกุลก็คือเข้าป่าเก็บเห็ดค่ะพี่น้องค่ะม่วนหลายเนาะค่ะหนาวปานใดก็ทนได้เด้อจ้าพี่น้องมือนี่เย็นเมิดเด้อจ้าเก็บเห็ดลืมเอาถุงมือไปเนาะจ้าเมืองค่ะดูเห็ดสะออนนำสาวพิกุลบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ากว่าสิได้เห็ดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อจ้าบ่แม่นว่าย่างไปเก็บเอาเก็บเอาเนาะค่ะเราต้องไปรื้อป่าอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าใจสู้เนาะค่ะเพราะว่าเราชอบการเก็บเห็ดที่สุดในชีวิตแล้วเนาะจ้ะเมืองค่ะล้นตะกร้าเด้อพี่น้องหนักหนักค่ะ นี่จ้าพี่น้องจ้าเห็ดหูหนูค่ะนี่จ้าเห็ดหูหนูแช่แข็งจ้าพี่น้องจ้า แข็งค่ะแข็งแน่ได้จ้ะนี่ <laughs> หนาวมือเลยเนาะค่ะมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดหูหนูมาได้จ้ามาเก็บน้ำกัน ดุดเข้ามาค่ะดุดเข้ามาพุ่นนะ ว้าว สุดยอด พุ่นนะคะเห็นว่าจ้าหลายคักหลายแน่ได้จ้ะ พุ่นนะ โอ้นี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บก่อนนะคะ จ้าพี่น้องเมืองค่ะดูเห็ดหูหนูอันนี้ขึ้นอยู่บนต้นไม้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเมืองจ้ะ งามๆเลยจ้ะนี่ สะออนน้ำสาวพิกุลบ่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะ พี่น้อง เอาไปผัดนี่สุดยอดเลยเด้อค่ะอันนี้เก็บอยู่ประเทศอังกฤษเด้อจ้าบ่แม่นประเทศไทยนะคะ พุ่นนะโอ้โห <laughs> เก็บมันนี่ดีเดี๋ยวสาวพิกุลขออนุญาตไปเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่พี่น้องสาวพิกุลจะพาลุยไปเก็บ เห็ดหูหนูเด้อค่ะ กว่าจะได้เห็ดไปกินไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะพี่น้องคะมึง ต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าป่าอย่างนี้เลยค่ะป้าด พ่อคุ้มทรัพย์ค่ะพี่น้องจ้า คุ้มทรัพย์มาแล้วค่ะคุ้มทรัพย์มาแล้วค่ะ ป้าด พุ่นนะ
สุดยอดพี่น้อง อันนี้คือเห็ดหูหนูเด้อค่ะนี่ ป้าดงามคักงามแน่หลายคักหลายแน่จ้า
อ่ะวันนี้เราส่งหน่วยกล้าตายมา
อันเนาะ
พี่กุลสาวไทยในอังกฤษ
สั่งตรงสั่งตรงมาจาก
เธอคือกล้าแท้
เรียกมา
ระวังเด้อไปหอดบ้านยกขาบ่ขึ้นนะเตะป้าหลายอ่ะ อ่ะโชว์บังดูบัดที่ไหนเออที่ใดมาแล้วอ่ะโชว์ที่ได้มาก่อน
นี่จ้ะอันนี้คือเห็ดหูหนูเนาะค่ะ เก็บมาได้บักหลายแล้วนี่บัดนี้เฮาก็
หูหนูไม่ใช่หูใครอ่ะเก็บโชว์เก็บโชว์
เออเฮาก็สิมาเก็บค่ะนี่ พุ่นนะ
ฮะนะฮะนะ
ว้าดสุดๆเลย
อันเนี้ย
อะไรคืออายะคะ
เปรอเปร่า
โอ้ พุ่นนะคะจวดจัดฟาดบุ่มอุ้ย
ใช่ไหม เออ
อันนี้แก่แล้วมันวันนี้จ้ะเอาบ่
บอได้ละบอแกได้ละก็ใส่ได้อยู่เอาไปเลือกอยู่บ้านเอา
เอาได้อยู่เนาะ อืม อืม
โอเค
โอ้พุ่นนะพี่ที่นา
ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้อ่ะนี่มาเอาตรงนี้ อ่ะตายละบัดที่ไหนอ่ะขาเด้อ ขาอ่ะ โอเค
อันนี้ได้อยู่เนาะ
เออได้อยู่อ่ะใช้ต้องอ้อมมาทั้งพี่เพราะว่าเห็ดมันอยู่ทั้งพี่
โอ้ดิโอ้ โอ้ย
อ่ะโอ้โอ้โอ้สิบแปดบวกขอโทษขออภัย
เอามาเก็บอันนี้ค่ะ
อ่ะ
ป้าดพี่น้องเอ้ยเมือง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 ค่ะ
อ่ะ
หลุมเงินหลุมทอง
อ่ะ
ตกลงกระตก
อ่ะ ตกก็เอาเด้อค่ะเด้อตกก็เอาเด้อของหายาก
ตกก็เอา
อ่ะ
พนะป้าด
แกะ
อะไรจะหมานขนาดนี้
แกะโอ้โอ้ย โอ้ย
พนะพนะ
อันนี้ก็แกะเอาอันนี้ โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ตายผู้ทายกะอัน ผู้ถือกล้องนี่ก็ลำบากอยู่เด้อค่ะเด้อหูหางเกาะเบิดอีหยังก็ได้
โอ้ยสุดยอดสุดยอด ป้าดเมือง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 เกือบเต็มถุงแล้วค่ะ
เกือบเต็มแล้วมั้ย
แมนแมนแมนเป้ยหลายค่ะ จุดจุดจุด โมโมโม โหโหโห เก็บเอาหมดละจ้ะ
อ่ะเก็บซอยเก็บซอยโอ้ยอยู่ทั้งเทิงพุ่นเฮาสิได้บ่บัดนี้นะ แต่ว่าต้องเอาไปพิจารณาเด้ออันมันก็
แม่นจ้ะไปเลือกเอาเนาะ
อันนี้แน่อหย่างแน่เนาะ
เออ
แล้วเบิ่งเบิดเราไปทั้งอัน
หมดละ
ทั้งที่เรายื้อถึงน่ะหมดแล้วยัง
โอ้ยผลแม่ทั้งเทิงผลนะ
อันยื้อบ่ถึงเฮาเสียจังไหนบัดนี้น่ะ
ปีน
สิปล่อยไว้ติเอาสิปีนจังไหนเนาะ ตกลงมาสิบ่ได้หลายหูติ
เออ
เออ
<laughs> มันสิลื่นวะเลย
โอ้เธอก็ต้องเอาไม้ซอยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันผุได้นี่พี่ที่นา
เอาพูนั่นแหละพูเบิดนั่นแหละคนเก็บกับพู <laughs> ถ้าว่าถ้าสิเฮ็ดจังได
จักเดี๋ยวเอานี่ว่าสอยเอามันสิได้บ่นี่ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา
มันต้องมีหลักฐานเนี่ยถ้าเธอลงมาเนี่ยเดี๋ยวสิหาว่าฉันอันฆาตกรรมเธอบ่ได้เด้
เออ
สารมีเธอเนี่ยต้องมีมีให้เห็นนะว่าเออ
โอ้มันเอาบ่ได้ดอกบ่ต้องเอาดอกให้มันเป็นเสื้อเป็นพันซะ
ภรรยามาทำอะไร เอาไปสนับไป
เออไปไป
โอ้ย give up at the end the end อ่ะได้มาจะได้อ่ะเบิ้งเนี่ยนะแค่นั้น
โอ้ย มึง โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
จ้า
ไปไปไป นี่จ้าพี่น้องจ้าเพิ่นก็จะเกิดแบบนี้เลยนะคะเมืองจ้า โอ้ยงามมากมากเลยพี่น้องเนี่ย โอ้โหเบลอเบล่าเลย พุ่นน่ะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องจ้าพุ่นน่ะโอ้ยงาม